นี่นะคะเพื่อนๆดูอาหารของแฟนยายวันนี้ทุกอย่างในสวนเกือบทุกอย่างเนาะเดี๋ยวจะหาว่าทุกอย่างในน้ำมันในอะไรอีกเนาะเนี่ย เห็นไหมวันนี้กินแบบง่ายๆสลัดจากสวนเราเองเนาะ ไข่ของเราเอง น้ำผลไม้น้ำเชอรี่เนาะ มีเกลือกับพริกไทยน้ำมันไม่ใช่ของเรา สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆ เห็นแดดออกหน่อยไม่ใช่แดดออกฟ้าเปิดไม่แดดออกหรอก เห็นฟ้าเปิดหน่อยเลยพา FC มาปลูก ดอกไม้นะคะ พา FC มาปลูกดอกไม้เพื่อนๆซื้อดอกไม้มาเดี๋ยวจะปลูก ไอ้นั่นด้วยกูดเบอรี่ด้วยนะคะ ฟ้ามันเปิดหน่อย ฟ้ามันเปิดหน่อยต้องรีบทำงาน จะไปปลูกในสวนผักอีก ปลูกไม่ได้จะปลูกพวกถั่วพวก อะไรอย่างเงี้ย กลัวเมล็ดมันเน่าเนาะตอนนี้ฝนมันตกทุกวันมันแฉะเนาะ นี่นะคะตรงนี้ยายก็จะปลูกดอกไม้นี้ทุกทีแล้วอันนี้มันเป็นออกสีชมพูชมพูบางปีมันก็จะมี <laughs> มันจะมีขึ้นมาเองด้วยนะเพราะว่าเมล็ดมันร่วงเนาะบางปีดูปีนี้มันจะขึ้นไหมนี่อันนี้ขึ้นแล้วนี่ ดอก อะไรนะดาวเรืองนี่ เพราะว่ายายเอาน้ำมารดไว้ยายรู้อยู่ว่ามันต้องขึ้นเพราะว่าทุกปีมันก็ขึ้นยายก็เลยเอาน้ำมารดไว้รดไว้มันก็ขึ้นอยู่นะดอกดาวเรือง เนาะ นี่ เห็นมัน ฝนตกโอ้ยเพื่อนๆเอ้ยทุกวันทุกวันทุกวัน โอ้ย หลุดเลย ไม่ได้มาทางดินเลย ไม่ได้มาทางดิน จะใส่ถุงมือสองอันก็ ปิดกล้องไม่ได้ นั่นลงมาอีกแล้ว ฝนลงเม็ดมาอีกแล้ว สวยนะลูกสวยนะลูกสวยนะลูก เดี๋ยวขอทำก่อนเด้อจะได้ปิดกล้องจะได้ใส่ถุงมือสองอัน นี่นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมปลูกยังไม่เสร็จเลยเห็นฟ้าเปิดแป๊บเดียวเอง ลมมาฝนมาอีกแล้ว เนาะ เดี๋ยวค่อยไปปลูกต่อรอให้หายลมหายฝนก่อน นี่ เป็นสีชมพูนะคะอันนี้เป็นสีชมพู จริงๆมันก็ดอกเนี้ยเพทูเนียนะ เนี่ยอันนี้ยายซื้อมาต้นละ80 บาทหรือเท่าไหร่เกือบ80 บาท นะนี่แต่อันนั้นมันถูกมันยังเล็กๆอยู่เนาะเพื่อนๆอันนี้สีขาวนี่สีม่วง นะนี่อันนี้ก็เพทูเนียมันมีหลายสายพันธุ์เนาะอันนี้แพงอันนี้100 กว่าบาทมีอยู่3สี สีเหลืองสีแดง สีม่วงแต่ว่าพันธุ์เล็ก คือมันออกดอกตลอดเลยนะเพื่อนๆมันก็เลยดอกเนี่ยมันออกดอกตลอดเนี่ย นาน อยู่ได้นาน ปะเดี๋ยวค่อยมาปลูกต่อ ค่อยไปปลูกเคอร์เรนต์ฝนตกแล้ว ไปเพื่อนๆวันนี้มาโอเคแดดออกแต่ไม่รู้ว่าจะตกอีกตอนไหนเดี๋ยวไปปลูกอันนี้ก่อน ยายจะปลูกตรงหลุมเก่าตรงแต่ก่อนยายปลูกไอ้นั่นค่ะตรงนี้อะไรนะบลูเบอรี่ มันไม่สวย เสร็จแล้วเพื่อนๆรอลุ้นกันไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเมื่อกี้ยายเคาะออกมาจากไอ้นี่นะ เอ้ยรากยังไม่ขึ้นเลยเพื่อนๆขึ้นนิดเดียวรากเขาน่ะ ไม่น่าล่ะถึงถูก ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเรามารอลุ้นกันรอลุ้นกัน มันขึ้นมาโอ้โหน้อยกว่านี้อีกนะเพื่อนๆรากเขาเนี่ยน้อยกว่าน้ำนี่อีก ยายลืมถ่ายให้ดูเนาะใส่ถุงมือมันเอาถอดออกลำบาก เรามารอลุ้นกัน มา ทีนี้เดี๋ยวจะไปหาแถวเนี้ยทำแถวนี้นี่ ถอน หญ้าออกจาก พวกนี้ อันนี้ก็คือเคอร์เรนต์นะคะ เคอร์เรนต์สีดำนี่เดี๋ยวยายจะขอถอนหญ้าออกหน่อยนี่ จริงๆเคอร์เรนต์เมื่อกี้น่ะ ยายไม่ซื้อหรอกแต่แฟนยายก็เห็นถูกมั้งเขาเลยซื้อเพราะว่าในสวนเราก็มีเยอะแยะแล้วเนาะ มัน อยากซื้อแบบที่เขาตอนกิ่งที่ว่ามันสูงๆที่แต่ก่อนยายมีอยู่ต้นหนึ่งโอ้ยมีหลายต้นอยู่แต่มันตายหมด มันอายุไม่ยืนแบบนั้นน่ะที่เขาตอนกิ่งมานะ เนี่ยต้นพวกนี้ยายก็ทำเองนี่ ตัดกิ่งมันมาใส่กระถางไว้มันก็ขึ้น ใส่ปุ๋ยหญ้าสวยเลย ไม่เคยได้ใส่ปุ๋ยเลยปีนี้ ซื้อปุ๋ยมา อากาศดีๆก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเพื่อนๆอากาศดีๆทำไปเรื่อยๆ งานเราเอง ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก โอ้โห ฝนตกเปียกๆอย่างนี้เขายังชั่วน้อย ถ้าแรงๆเพื่อนๆเอ้ยเห็นไหม บางอย่างก็ไม่ได้รดน้ำใครจะ เดินรถไว้เนาะแต่ส่วนมากมันก็ไม่ค่อยแล้งหรอกอยู่เมืองนอกน่ะ เห็นไหมยายถึงปลูกผลไม้เยอะคือปลูกทิ้งทิ้งขว้างๆรดแต่ตอนใหม่ๆเนาะ รดแต่ตอนครั้งแรกที่ปลูกปีต่อไปก็ไม่ต้องรดเลยพอรดไม่ไหวหรอกมันเยอะเนาะ แต่บางอย่างก็ยังว่าอะไรซื้อมาแพงก็เสียดายเนาะ ยายเขาทำก่อนเด้อ นี่นะคะ ปีนี้ไม่ค่อยดกแต่สวย นี่เพราะว่าใส่ปุ๋ยเขาดูใบเขียวแล้วเขาก็มี ยอดมาอ่อนๆเนี่ย แต่ไม่ค่อยมีลูกนะยายเพิ่งปลูกได้น่าจะ3 ปี น่าจะ3 ปีนี้เนาะนี่ นู่นอีกอันนึง อันนี้มอนยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงมอน ยังไม่เห็นมีลูกเลย นะ อยู่2 ต้นต้นมอน นี่ตรงนี้ เป็น ผลไม้ที่สุกอันดับแรกเลยเนาะของปี มองไม่เห็นต้นเลยนะเพื่อนๆ นี่อีกคือเรน เนี่ยจะทำแถวนี้แถวนี้ก่อนเนาะเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าทำได้เยอะแค่ไหนนะ จะได้เวลากินข้าวอีกแล้ว <laughs> โอ้เนาะ ดอกไม้เริ่มบานแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆ <laughs> ยายก็ขุดๆแค่นี้แหละแถวๆนี้ก็เอาไว้ให้แฟนยายมาตัด เนี่ยเดี๋ยวแถวนี้ ต้องใช้เกี่ยวเอาเพื่อนๆ เพราะว่า ดอกไม้เยอะ เห็นไหมเนี่ยดอกไม้ทั้งนั้นเลยนี่ นี่ จริงๆอะแฟนยายไม่แกไม่อยากให้ปลูกหรอก แกจะได้ตัดง่ายๆแต่ว่าเราอยากบางอย่างมันก็ขึ้นเองเนาะเหมือนอย่างเนี้ย ดอกป๊อปปี้นี่ขึ้นเองทุกปีเนาะ ถ้าตัดหมดมันก็ ไม่ <laughs> มันก็ล้นๆเนาะแต่ว่าเหมือนกับว่าดอกไม้ธรรมชาติอะนะเพื่อนๆเราปล่อยไว้มันก็จะสวยเนาะ เดี๋ยวมารอดูกันเดี๋ยวยายทำทางโน้นเสร็จก่อนเนี่ยจะมาลงเกี่ยวแถวนี้ ใช้เกี่ยวเอา ไปเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมาทำต่อเดี๋ยวได้เวลาทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวขอไปเข้าสวนไปเก็บผักก่อน เก็บผักเก็บไข่ ทำกับข้าวกินก่อนเนาะ เดี๋ยวว่างๆก็ค่อยมาทำกันใหม่พวกนี้เนาะ ทำไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆ อันนี้แฟนยายก็จะตัดแต่ว่ามันยังไม่ร้อนนะตัดตอนนี้ไม่ได้มันจะเน่า พอฝนมันตก ปะ ปลูกเสร็จแล้วทีนี้ก็ <laughs> เข้าสวนผักเพื่อนๆ เข้าสวนผักไปหา เกี่ยวหญ้าให้ไก่ เก็บไข่เก็บผัก เข้าบ้านทำกับข้าวกิน <laughs> เนาะ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ หญ้าเยอะขึ้นเต็มเลยเพื่อนๆเลย เดี๋ยวเกี่ยวหญ้าเก็บไข่เก็บผักก่อนเนาะ ดูสิหญ้า ดูดิต้นนี้ยายว่าจะแยกยังไม่ได้แยกเลยโตแล้วนี่ <laughs> โตได้เก็บกินแล้วนี่ ว่าจะแยกไปปลูก เดี๋ยวจะมาแยกแล้วเดี๋ยวขอดูก่อนวันนี้ถ้ากินข้าวเสร็จถ้าฝนมันไม่ตกเนาะ เมื่อวานก็อย่างนี้แหละตอนกลางวัน อากาศดี มาตอนเย็นมาฝนตกพรวดพราดพรืบเลย นี่ตั้งเยอะเลยนี่สงสัยมาตั้งพวงละมั้งนี่ มาร่วง แล้วมันก็มาตกเอ้ยมันก็มาขึ้นอยู่ตรงนี้เป็นกองเลย นี่โอ้ย อากาศเย็นๆฝนตกๆอย่างนี้โอ้โห พวกผักอย่างนี้นะพากัน พรวดพราดพรืบเลยแหละเพื่อนๆนี่ อันนี้เก็บไปทำกับข้าวให้แฟนยายก่อนนะ เพราะว่า เขาจะได้กินจะได้ไปนอนเราก็เดี๋ยว <laughs> เมนูของเราเดี๋ยวค่อยมาคิดทีหลัง แฟนยายเขา กับข้าวแฟนยายนี่ต้องวางแผนล่วงหน้านะว่าจะกินอะไรส่วนของยายไม่เคยได้วางแผนสักทีหนึ่งเลย <laughs> นี่ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรนะยังไม่รู้เลยแต่ที่แน่ๆต้องทำให้ <laughs> สามีกินก่อน <laughs> เนาะ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะเพื่อนเนี่ย ปกติยายจะกินก่อนนะผักสลัดปีนี้แฟนยายกินก่อนยายเลย <laughs> ปกติยายจะได้กินก่อนเลยทุกอย่างเนาะเราจะกินก่อนแม่ปีนี้ ยังไม่ได้กินเลย พี่หมื่นกินก่อนยายในรอบสองแล้วนะนี่ แฟนยายนี่รอบสองแล้วนะผักสลัด ผักสลัดกินรอบสองแล้ว เดี๋ยวโตมาก็กินไม่ทันหรอกนี่เพียบเลยนี่ สลัดทั้งนั้นเลยนี่หอมขึ้นเองเห็นไหม นี่สลัดทั้งนั้นเลย นี่นะคะสดๆจากสวน นะ ไปทีนี้เดี๋ยวไปเกี่ยวหญ้า เดี๋ยวไปเกี่ยวหญ้าเก็บไข่ เนาะ นี่อากาศ แต่ว่าไม่แน่ดูก้อนเมฆมันเยอะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาก้อนเมฆมารวมกันก็อาจจะฝนตกอีกเนาะ หญ้ามันล้มหมดแล้วเพื่อนๆ นี่นะคะจะเลือกเอาเฉพาะตรงที่ มีผักลืมผัวเนาะ ไก่เขาชอบกิน นี่นะคะวันนี้3 วันนะคะ3 วัน ฟองเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆ3 วัน 6 ฟอง นี่นะคะเพื่อนๆเข้าสวนวันนี้ก็ได้แค่นี้นะคะนี่แฟนยายจะกินวันนี้ไข่ดาวกับ สลัดแค่นั้นแหละตอนนี้นะเนี่ยตอนมื้อเที่ยงเนี่ยจะกินแค่เนี้ย เนาะไข่ดาวกับสลัด เนาะ นี่ เห็นไหมไปเดี๋ยวไปทำกับข้าวกัน แค่นี้แหละเพื่อนๆเนาะคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่นะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะมองไม่เห็นแล้วบ้านยายหญ้าขึ้นเต็มแล้วนี่เห็นไหม <laughs> นะคะเพื่อนๆดูอาหารของแฟนยายวันนี้ทุกอย่างในสวนเกือบทุกอย่างเนาะเดี๋ยวจะหาว่าทุกอย่างในน้ำมันในอะไรอีกเนาะเนี่ย เห็นไหมวันนี้กินแบบง่ายๆสลัดจากสวนเราเองเนาะ ไข่ของเราเอง น้ำผลไม้น้ำเชอรี่เนาะ มีเกลือกับพริกไทยน้ำมันไม่ใช่ของเราเนาะนี่แหละ เนาะอันนี้แบบง่ายๆนะแต่บางคนเขากินแค่2 ฟองแล้วก็จะมีขนมปังอะไรเงี้ยแต่แฟนยายไม่ค่อยกินขนมปังแกจะกินแค่ตอนเช้าขนมปัง เนาะเนี่ย แกจะเน้นผักแฟนยายกินผักเก่งกว่ายายอีกนะจะบอกให้ เนาะ นี่แหละอาหารง่ายๆตามสไตล์ยายต๊ะกับแฟนนะคะใช้ชีวิตแบบพอเพียง กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ